พลังของข้า นายท่านท่านสัญญาไว้แล้วนี่ว่า ข้าสัญญาโอกาสไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นอะไรสัญญาที่จะให้โอกาสนี่นะ นี่ ตัวจริงมาตัวจริงมา ตัวปลอมก็เลยหายไปนะครับ พวกเขาชนะแล้ว ได้เวลาที่แกจะต้องจากไปแล้วเอฟฟูรู ไม่เอานะ I want to be there when they see the final ฉันอยากจะเห็นหน้าไอ้พวกนี้ตอนที่ ฉันได้เปิดเผยเซอร์ไพรส์สุดท้าย นี่แกพูดถึงอะไรเนี่ย <laughs> ถาม ฟูนี่คือน่าจะเป็นอะไรนะถอนหายใจฟูอย่างเงี้ย นะครับ ถาม Guardian God คนใหม่ของพวกแกสิ รู้สึกได้หรือเปล่า ใช่ มันเป็นความรู้สึกที่มีบางอย่างมาจากระยะไกลนั่น World Eater พวกเธอเท่านั้นที่จะสามารถทำลายมันได้นะ ไอตัวเขมือบโลก โชคดีนะ โซเลนแอนลูน่า พระอาทิตย์และพระจันทร์อ้าว หักมุมซะงั้น ไม่ได้สู้กับจอมมารซะงั้น เขาไปแล้วจริงๆเราเป็นอิสระแล้ว ความหวัง เราไม่มีความหวังมาอย่างยาวนาน เซล วาเลีย เราจะต้องไปแล้วเซไร เราจะต้องหยุดยั้ง World Eater แล้วจะกลับมาไหมล่ะ We can feel everything now เรารู้สึกเราสัมผัสได้ทุกอย่าง แต่ว่ามันมีอะไรอีกมากที่ เราจะต้องทำอีก เรารู้สึกได้ว่าเรามีอะไรอีกมากที่ต้องทำ มันมีโลกอีกมากมาย คือฉันไม่นึกเลยว่ามันจะขนาดนี้ งั้นนี่คือการล่ำลาอย่างนั้นหรือ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะเบส ขอบคุณนะ เดี๋ยวก่อนสิ พูเป็นเสียงกั้นขำเอาเลยครับ อันนี้เหนื่อยเหนื่อย ก่อนไปฉันเนี่ยอยากจะ อ๋อคือให้เอาผ้าคลุมของวิเศษให้บันทึกไว้ก่อนนะครับ บันทึกตำนานของสองคนนี้ไว้ก่อนนะครับ ฉันดีใจมากเลยนะที่ได้รู้จักพวกเรา ฉันก็แค่อยากจะมั่นใจว่า ลูกๆหลานๆในอนาคตเนี่ย จะได้รู้เรื่องราวของพวกเธอและจำของพวกเธอได้ตลอดไป ฉันก็ดีใจที่ได้รู้จักเธอเหมือนกันนะที่ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ ไม่ใช่เรื่องของพวกเราเกี่ยวข้องกับ ไม่ใช่เรื่องของเฉพาะพวกเราอีกต่อไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลทุกประชาวเมืองด้วยนะ เราจะทำเต็มที่ ในความทรงจำของเธอ ได้เวลาไปแล้ว การทำหน้าที่เฝ้ามองดูแลของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วสินะ หวังว่ามันคงไม่เบื่อละ มันคงไม่น่าเบื่อละ นั่น will be a first คืออะไร นั่นก็จะกลายเป็นครั้งแรกนี่เหรอแล้วก็หัวเราะออกมา นี่ถ้าเธอบินผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมมาเยี่ยมเยียนกันบ้างล่ะ ได้เลย การได้สู้เคียงข้างกันถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ลาก่อนนะ อ้าว จบอย่างนี้ทั้งนั้น ตกลงไม่ได้สู้จอมมารอะไร เฮ้ยมาแล้วนี่ไง แต่จะได้สู้หรือเปล่า โอ้โหหลายร่างเลยวะ หลายส่วนหลายร่างเลยวะถ้าได้สู้นี่คือ เอ้ยได้สู้เว้ยโอ้โหเป็นมินิเกม ผมบอกแล้วว่าไอ้ค่ายเนี้ยมันมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ตลอดนะตั้งแต่ The Messenger แล้วนะ ใครจะนึกว่าเกมนี้มันจะมีอย่างนี้ด้วย มี super beam ด้วยโอ้ ไอการเล่นอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการเล่นแบบเอาเป็นเอาตายหรอกมันเป็นการแบบ มาเซอร์ไพรส์แนวเกมที่แปลกไปเฉยๆนะครับ เหมือนกับไอตอนที่ Final Boss ของThe Messenger อ่ะมันเป็นการขี่ อะไรขี่หุ่นยนต์อะไรสักอย่างนะผมจำไม่ค่อยได้นะครับอันนั้นก็แหวกแนวอย่างนี้เหมือนกัน นั่นแหละเนี่ยมันเป็นการเล่นแบบไม่ได้เอาเป็นเอาตายอ่ะเหมือนมาให้เราแบบขำๆเลย จบแล้วอันนี้เป็นชื่อค่ายนะครับ Sabotage ครับผม แล้ว ไอ้บอสผู้ชายไปไหนไม่รู้เราต้องคืออย่างนี้เรายังพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่ามันมีฉากจบที่แท้จริงเราต้องไปดูว่าฉากจบที่แท้จริงเนี่ย มันจะแบบ จะมีการต่อสู้หรืออะไรที่แตกต่างไหมนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีถ้าอ้างอิงเอาอันนี้อย่างเดียวนะผมว่า มัน Final Boss มันประหลาดประหลาดแปลกๆมันดูไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากว่ามันมีสองร่างแค่นั้นเอง นอกจากนั้นคือไม่มีอะไรเลยอ่ะแบบ นอกจากดีไซน์ที่มันดูอุตส่าห์ทำมาใหญ่ๆอลังการอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็มีฉากหลังนู่นนี่นั่น แต่ตัวบอสเนี่ยไม่มีอะไรเลยงงๆเนี่ย งงๆ แล้วไอ้ตัวจอมมารก็ ถอนตัวไปอย่างนั้นน่ะ คือ ก็เลยแบบทำให้แบบเหมือนแบบอารมณ์ค้างเนี่ย เกมบิ้วมาอย่างดีอย่างงู้นอย่างนี้ จอมมารอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับแล้วก็แบบมีลูกน้องขั้นกลางระหว่างทางโอ้โหแสดงว่าแบบ มันจะต้องแบบ มันต้องค่อยๆบิ้วอารมณ์มาแล้วก็มาสู้กับบอสที่จะต้องแบบ ถึงพริกถึงขิง แต่ผมก็ทำใจไว้แล้วนะบอสมันจะ final boss มันจะไม่ขนาดนั้นแต่ไม่นึกว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับผม อาจารย์ผู้ชายถูกส่งไปเกิดใหม่แล้วนี่ครับเอาเหรอ ผมก็นึกว่าส่งมามิติเดียวกัน เกมอินดี้จบแบบอินดี้ คือไอ้ตรงเนี้ย ละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนว่า เราอธิบายหรือ เราพูดความรู้สึกในแบบของฉากจบแบบนี้นะ เราก็ยังไม่รู้ว่าฉากจบอีกแบบมันต่างกันยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องดูกัน อันนี้ก็เป็นโลกสงบสุขหรืออะไรก็แล้วแต่ คือต่อให้เราไม่นับไอ้บอสที่เราไปสู้ arena เราไปสู้กับ ไอ้ผู้เฒ่าหมอกอะไร ไม่นับไอ้บอสพวกนี้นะที่ผมบอกว่ามันเริ่มท้าทายมันเริ่มสนุกอะไรเงี้ย มันเป็นบอสที่มีความยากที่ต่างจากบอสตัวอื่นอะไรเงี้ยถ้าไม่นับพวกนี้เนี่ย มันก็รู้สึกว่าแปลกอยู่ดีไอ้บอสสุดท้ายเนี่ย งง นะครับงง นี่คุณยาสุโนริมิสุดะนี่เป็นคนที่ประพันธ์เพลง Chrono Trigger เป็นแขกรับเชิญที่มาช่วยประพันธ์เพลงบางเพลงเป็น guest นะครับเป็น guest ไม่ใช่ว่าทุกเพลงนะ เป็นบางเพลงนะครับ คุณตูนบอกว่าเกริ่นจอมมารมาแต่ต้นว่าเราสู้ไม่ได้นั่นนี่สรุปไม่ได้สู้ <laughs> คุณมิสเตอร์ซาโดบอกว่าคุณเบนหลับไปแล้วราตรีสวัสดิ์ครับผมขอบคุณที่อุตส่าห์มาดูกันจนถึงตอนนี้นะครับ คุณมิสเตอร์ซาโดบอกว่าก็ตามที่เขาขอเขาอาจเกิดในโลกที่อาจารย์ใหญ่จะใจดีและเห็นในคุณค่าของเขาน่าจะไปเกิดใหม่แล้วล่ะนะครับผมจำไม่ค่อยได้ว่า dialogue พูดตอนนั้นมันอะไรจำไม่ค่อยได้ จำได้แต่เขาเดินเข้ามิติมาแล้วก็ที่ประโยคที่เขาจำได้ก็คืออยากจะเกิดใน อยากจะอยู่ใน อะไรล่ะไม่ต้องมาสู้กับพวกนี้อีกอะ พวกเด็กๆเนี่ยนะครับ คือตอนแรกอ่ะที่ผมรีวิวไว้ตลอดการเล่นว่ามันเป็นเรื่องของ การสู้บอสที่มันดูแบบว่าความท้าทายน้อยไปหน่อยใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ได้แบบ ถ้ามันเป็นคะแนนอ่ะผมก็ไม่ได้ลบเยอะนะแต่พอมาเจอ Final Boss แบบนี้คือก็โดนหักไปอีก <laughs> เพิ่มการหักคะแนนเข้าไปอีกนะครับ รู้สึกว่าแบบ มันแบบ ช็อต feel นะครับผม วาวุ่นเลยทีนี้ แต่ไอ้ตรงเนี้ยผมชอบไอ้ตรงที่เครดิตขึ้นแล้วก็มันมีเหมือนฉากจบสอดแทรกระหว่างเครดิตนะ มันทำให้แบบมีคนแบบตั้งใจรอตั้งใจอ่านเครดิตดี มีรางวัลสำหรับคนที่ดูเครดิตว่างั้นเถอะ คุณมิสเตอร์สนบอกว่าตอนแรกคิดว่าฝากเกม shooting ไปแล้วจะสู้กับ World Eater แล้วนี่อะไร <laughs> ตอนแรกกับผมก็นึกว่าไม่นึกว่าเป็นเกม shooting เลยผมนึกว่าจะสู้กลางอากาศ สู้กลางอากาศแบบ turn-based นี่แหละแต่ว่าแบบอาจจะมีแบบล้ำๆต่างคนต่างล้ำอ่ะ World Eater ก็โหดแล้วก็โหดเงี้ยแล้วก็แบบเลือดเราอาจจะเป็น999แล้วก็โจมตีกันแบบ อันนี้นึกออกไหมเหมือนซุปเปอร์ไซย่าสู้กันอะไรเงี้ย ให้เราระเบิดพลังสู้กันเลยนะครับกลางอวกาศ นึกว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่มันเป็นอย่างนี้ ก็เข้าใจนะครับแต่ก็อย่างที่คุณมิสเตอร์สนุบอกนะว่า แล้วยังไงก็จบไปอย่างนั้นแหละอันนี้ คุณมาจะเล่นทำฉากจบอีกแบบหรือเปล่าครับพรุ่งนี้ผมขอไปศึกษาก่อนว่า เงื่อนไขมันมีโอกาสที่ผมจะทำได้ยากง่ายใช้เวลามากน้อยอะไรยังไงเดี๋ยวไปศึกษาก่อน นะครับ มีลูกหลานพวกนี้มาเพิ่มนี่เหรอ ถึงแม้มันจะมีอันนี้มันมาขั้นแต่มันก็ดูไม่มีอะไรนะ คุณเมาเร่งไปเลยครับยาวมากเอาเหรอ ยาวนั้นเลยเหรอ นี่คือ backer ที่มันยาวมันน่าจะยาวเพราะอันนี้ backer นะครับ backer คือผู้ที่สนับสนุนเกมนี้มันเป็นเกมที่เริ่มจากการระดมทุนก่อน จนกระทั่งมันแบบ มันเป็นการทำที่หลายคนมองว่ามันมีแววว่าจะเป็นเกมที่ดีอ่ะ มันก็เลยมีการบอกปากต่อปากปากต่อปากจนมันดังขึ้นมานะครับ ตอนแรกมันเป็นเกมที่เกิดจาก Kickstarter หรืออะไรทุกอย่างที่เป็นการระดมทุนนี่คือรายชื่อการระดมทุนทั้งหลาย ใครที่ระดมทุนก็ชื่อก็อยู่ในนี้นะครับ มี ultra speed ด้วยแสดงว่ามันยาวมากจริงนะครับ เนี่ยมี ultra speed ด้วย Super backer เมื่อกี้ก็เป็น backer ธรรมดาใช่ไหมอันนี้ก็ backer แบบระดับสูงนะครับ แต่ว่าเกมมันมี DLC แหละแต่ว่า DLC มันก็เป็นคนละเรื่องกันนะ มันแบบมันไม่ใช่ว่าที่เราพูดถึงเนี่ยเราพูดถึงตัวเกมตัวนี้นะเราไม่ได้พูดถึงว่าก็รอ DLC สิหรืออะไร เราพูดถึงตัวเกมนี้นะครับ ผมคิดว่ายังไง DLC เดี๋ยวก็มี ไหน backer MaoGaming ไม่มี <laughs> ไม่มี ไม่ได้ back เกมนี้ นี่กับ backer เหมือนกัน อ๋อมันเอา backer ระดับสูงขึ้นก่อนหรือเปล่า ดูดิคุณคิดดูดิคนสนับสนุนเยอะขนาดนี้ มันจะมีสักกี่เกมที่มันเป็นเกมอินดี้ที่คน ระดมทุนสนับสนุนเยอะขนาดนี้ Continue backer ยังไม่จบยังไม่จบ คือแบบไม่ต้องกังขาว่าเยอะจริงๆครับ ชื่อ backer เยอะจริงๆ หมายความว่าทางค่ายได้เงิน2ต่อนะ ได้เงิน2ต่อก็คือได้ระดมทุนจาก backer แล้วก็ได้ยอดขายจากการวางจำหน่ายอีกนะครับ ขอบคุณที่เล่นนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น end credit เนาะถือว่าเป็น end credit เราจะมารวมกันตรงนี้ทุกๆปี นะครับ เพื่อที่จะมาดู วันเวลาที่พวกเขาบินผ่านโลกของพวกเรา นะครับในการทำหน้าที่เฝ้ามองดูแลพวกเราอย่างไม่หยุดไม่หย่อนไม่มีวันจบสิ้นหมายถึงว่าไอ้เหล่าตัวเอกบินไปเมื่อกี้นะครับผม และพวกเราจะจดจำเรื่องราวของพวกเขาตลอดไป เหมือนเรามาเฝ้าดูดาวตกนะครับผม ท่านไฮเซท่านนักปราชญ์ อ๋อน้องทีกลายเป็นนักปราชญ์แล้วกลายเป็นคุณยายนักปราชญ์ไปแล้วครับผม มันจริงหรือเปล่าฮะ ว่าพวกเขาเนี่ย จะบินมาตรงนี้ในวันเกิดของวอริโอกุ๊กวันเกิดของการอ๋อ ไม่มีใครรู้หรือมั่นใจตรงนั้นหรอก ซาราเทอร์เพติกโตว่าอะไรมันแปลว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าน่าจะจริงครับเพราะว่าสองคนนี้เขาก็สนิทกับการแล้วก็ นั่นแหละนะตามเนื้อเรื่องให้ความสำคัญขนาดนี้ก็น่าจะใช่ Now run around run we must check ทีเป็นต่อไปเราต้องไปดูที่สุสานเร็วเข้าเด็กๆขอบคุณที่เล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังนะ คุณนักปราชญ์นะครับ กลายเป็นป้าไปแล้ว <laughs> กลายเป็นป้าไปแล้ว นี่ เราต้องมาดูที่สุสานนี่นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นแบบ backer คนที่ราคาแพงนะครับ ที่มีสุสานอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างยอดเยี่ยม About your mother you know about the flood อ๋อโอเค แล้วก็มีการพูดถึง น้ำท่วมครั้งใหญ่นะครับน้องทิก แบบเป็นห่วงเรื่องน้ำท่วมครั้งใหญ่นะไอ้เจ้า Artificer บอกว่าไม่ต้องห่วงเขา จะทำหน้าตรงหน้าต่างหรืออะไรต่างๆให้แน่นหนานะครับ ไอ้แท่นตรงกลางนั้นชอบหรือเปล่าไอ้สิ่งที่อยู่ตรงกลางนั้นชอบหรือเปล่าล่ะ ใช่ perfect มากเลยล่ะ นี่มัน จบหรือเปล่าเนี่ยมีอะไรเอ่ยด้วยนะ คือจะบอกว่าเป็นนัยยะบอกว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่ฉากจบที่แท้จริงนี่เหรอหรือยังไงเนี่ย มีเครื่องปริศนาปรากฏอยู่ที่มัวแลนด์ นะครับปรากฏที่มัวแลนด์ เขาบอกว่า เราสามารถที่จะ save นะครับแล้วก็กลับไปจุดที่ก่อนจะสู้ final boss เพื่อที่จะไปเคลียร์ quest ย่อยต่างๆที่เราค้าง แล้วก็ เขาแนะนำให้เราไปสำรวจไอ้เครื่องปริศนาเมื่อกี้นะ ก็คือ save พับได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับ มีรูปดาวขึ้นด้วย 01:19 น.นะครับ โอเค ครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่นับว่า ผมจะไปเปิดไกด์วิธีการทำ True Ending ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็คงจะเกี่ยวข้องอันนี้เดานะมันก็คงจะเกี่ยวข้องกับไอ้เครื่องเมื่อกี้นะครับ มันก็คงจะเกี่ยวข้องกับไอ้เครื่องเมื่อกี้ไปสำรวจแล้วก็เกิดอะไรขึ้นอะไรแล้วก็ว่ากันไปตามน้ำอันนี้เดานะเดาเฉยแต่ทีนี้เพื่อความแน่นอนนะเดี๋ยวผมไปศึกษาก่อนพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ มาไลฟ์หรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวผมว่ากันอีกทีนะครับ อ่ะไปขอบคุณทุกคนนะครับที่อดหลับอดนอนมาจนถึงตอนนี้นะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมขอบคุณจริงๆครับ แล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม